นี่มื้อไหนคะเนี่ย นี่มื้อไหนคะ นี่มื้อไหนคะเนี่ย
ข้าวเช้าไอ้กิง
ฮะเขาเช้ากี่โมง
มันใจกุ้มเลย
โอ้บ่าย 2:30โอ้โห
มันใจกุ้มเลย
ใช้คุ้มเลยเหรอคะ ก็บอกแล้วไง เป็นสามีขิงมันต้องอดทนค่ะ เข้าใจไหม
ดูไว้ในพี่ดูไว้เป็นตัวอย่าง
เออ
นะใครอยากใช้ชีวิตเหมือนชาญ
<laughs> นี่แหละค่ะ มื้อเช้าค่ะ มื้อเช้า มื้อเที่ยง มื้อบ่ายรวมกันเลยค่ะ เตี๋ยวเตี๋ยวไปเร็วรีบกินแล้วนุ่นงานยังมีอีกเยอะนุ่น เร็วทุบเลยเนี่ย แถวเนี้ย พื้นอะไรไม่เท่ากัน ก็เคลียร์พื้นที่นะคะทุกคนทำความสะอาดจะได้รีบเปิดร้าน โอเคนะคะ รีบๆกินนะคะ รีบๆกินนะคะ อย่าอู้งานนะคะ ไปทำงานต่อนะคะ โอเค
เล่ไว้นะเล่ไว้เล่มันตั้ม เล่มันตั้ม
<laughs> ดูดูดู ดูเธอทำ <laughs> เอาเห็นใครอยากใช้ชีวิตเหมือนชาญนะคะ นี่แหละค่ะ ต้องทำได้ทุกอย่างค่ะทำทุกอย่างเพื่อเธอ
ดูไว้นะเบื้องหลังเนี่ยดูไว้นะดู นะครับใครอยากใช้ชีวิตแบบชาญหวานเจี๊ยบนะ
ทำไมคะ
จับจอบจับเสียมนะแต่อย่าทำเป็นอะไรอย่างนะถ้าทำเป็นอะไรอย่างเนี่ย
เออ
เมียรู้เมียใจตายเลย
<laughs> พี่ชาญมันไม่ทันแล้วพี่เห็นไม่ทันแล้ว ไม่ทันละก่อนจะรู้ก็สายเสียแล้ว
เดี๋ยวใจก็ร่างเดี๋ยวใจนวดเดี๋ยวใจทำนู่นทำนี่ตาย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 
<laughs> เป็นทุกอย่างบ่นค่ะบ่นทุกคนเอากินข้าวไป กินข้าว
ตายเงิน
<laughs> ให้ดู <laughs> น่าสงสารจริงๆเลย ไปรีบๆกินนะ งานยังไม่เสร็จเข้าใจไหม รีบๆกิน โอเค โอเค
กินอะไรกูแก้เลยกินนะ
โอเค <laughs>